สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขาอันนี้เป็นปกโพนะคะพี่อันนี้เป็นปกโพด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่มียันอย่างนี้นะคะพี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปกโพนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญเอ่อหลวงปู่ศุขค่ะพี่เริ่มพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ขาด้านหลังจะมีรอยจานอย่างนี้ค่ะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะหลวงปู่ศุขนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระมเหสวนนะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระมเหสวนเนื้อสนิมแดงนะคะพี่ขานะคะจะเป็นเนื้อสนิมแดงนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาพระมเหสวนองค์นี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่พระหน้าปกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหมือนกันเลยค่ะพี่ขานะคะพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงอ่าหลวงพ่อพรหมหลังตอรีดค่ะพี่ขาหลวงพ่อพรหมหลังตอรีดนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะหลวงพ่อพรหมหลังตอรีดนี่นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะหลวงพ่อพรหมหลังตอรีดค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตานะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะปิดตาองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพระปิดตาค่ะส่วนอันนี้หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ปิดตานี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาปิดตาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระท่ากระดานค่ะพี่ขาเป็นพระท่ากระดานหน้าอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่พระท่ากระดานเขาบอกว่าหน้าพระพิฆเนศนะคะพี่ พระท่ากระดานหน้าพระพิฆเนศอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพระท่ากระดานหน้าพระพิฆเนศค่ะส่วนอันนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตานี่เขาขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ เหรียญนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ได้มาแบบนี้นะคะพี่หนูได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อุ้ย <coughs> ส่วนนี้เป็นกุมารหลวงพ่อตีไม่ใช่ <coughs> กุมารหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาพร้อมเรื่องกรอบพลาสติกนะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่กุมารหลวงพ่อกลวยเนื้อตะกั่วอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะกุมารหลวงพ่อกลวยค่ะส่วนอันนี้เป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ขาเบี้ยแก้เก่าๆอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเบี้ยแก้เก่าๆนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะเบี้ยแก้เก่าๆค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์ไหมคะพี่ใช่หลวงพ่อจันทร์ไหมถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นนางพญานะคะพี่ขานางพญาองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะนางพญาองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะนางพญาค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทบอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อทบอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระชัยวัฒน์นะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระชัยวัฒน์ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่พระชัยนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นอ่าหลวงพ่อโสธรนะคะพี่หลวงพ่อโสธรนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อโสธรสองห้าศูนย์แปดอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหลวงพ่อโสธรขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อไม่รู้ที่นะคะพี่เป็นเหรียญไหมเหมือนหลวงพ่อทองสุกเลย นะคะ หรือว่าไม่ใช่ นะคะพี่ รูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระกิ่งเจ็ดรอบค่ะพี่ค่ะพระกิ่งเจ็ดรอบวัดประวรนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาพระกิ่งเจ็ดรอบวัดประวรค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาพระกิ่งค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่หลวงปู่สุขนี่ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาหลวงปู่สุขนี่หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะหลวงปู่สุขค่ะส่วนอันนี้เป็น ชินนาถหลวงปู่เผือกค่ะพี่ขารูปหล่อพระพุทธชินนาถหลวงปู่เผือกค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ขุนแผนขี่ไก่นะคะพี่ขาได้มาแบบนี้นะคะพี่ขุนแผนขี่ไก่นี้ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาขุนแผนขี่ไก่ค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะพี่ตะกรุดไม่ทราบที่ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หนูไม่รู้ว่าของที่ไหนนะคะพี่ขานะคะหนูไม่รู้ว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออ่าหลวงปู่เอี่ยม อันนี้เป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาเหรียญปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ๆคะถ้าเกิดว่าพี่ๆมองไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะพี่ขา add ไลน์มาหาหนูได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขานะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันไอ้หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ปู่เอี่ยมขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระน้ำปกค่ะพี่ขาพระน้ำปกอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่พระน้ำปกนัสนิมแดงนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่ขาพระกิ่งอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่พระกิ่งอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเลยค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาพระกิ่งค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อสังกัจจายนะคะพี่อันนี้เป็นรูปหล่อสังกัจจายนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะรูปหล่อสังกัจจายนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อเก่าเล็กๆไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อองค์เล็กอันนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบค่ะพี่ขาว่าของที่ไหนนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญเก่าโบราณอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะพี่ขาอันนี้เป็นหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น ไม่รู้ที่เลยเนี่ยเนี่ย เป็นพระกุแต่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่พระกุนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นควายธนูนะคะพี่ขาควายธนูอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ควายธนูนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นกุมารค่ะพี่ขากุมารหลวงพ่อกลวยแกะรูปเหมือนนะคะพี่ขานะคะเป็นกระดูกเอามาแกะนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่กุมารหลวงพ่อกลวยอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น หลวงพ่อจุกค่ะพี่พระเนื้อดินหลวงพ่อจุกค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหลวงพ่อจุกอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาหนูได้มาสภาพนี้หนูก็เอามาขายตามสภาพนะคะพี่ขานะคะเป็นหลวงพ่อจุกขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อปู่เอี่ยมค่ะพี่ขารูปหล่อปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาพระกิ่งนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่พระกิ่งเก่าๆอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็น <coughs> อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบปะ ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าเหรียญอะไรอะ ไม่ทราบว่าเหรียญอะไรนะคะพี่ขาอ่านไม่ออกไม่มีบอกว่าวัดไหนของหลวงพ่ออะไรมีชื่อแต่ว่าไม่รู้ว่าของหลวงของอะไรนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ เหรียญนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะเพราะเขียนว่าพระครูอะไรเนี่ย อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญนี้ข้างหลังจะเป็นพระพุทธข้างหน้าจะเป็นพระนั่งขัดสมาธิอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้อันนี้ไปแอบอยู่ <coughs> อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแจ้ง หลวงพ่อนาย เหรียญหลวงพ่อนายค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญพ่อนายนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยนะคะพี่ขานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อนายหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น <coughs> เป็นพระปิดตาหลังแบบอย่างนี้ค่ะพี่เป็นพระปิดตาหลังแบบอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ปิดตาหลังแบบอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาปิดตาเก่าๆหกร้อยบาทค่ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรวะ หลวงปู่สุข หลวงพ่อสกุล หลวง สวัสดีผ่องสกุลไม่ใช่ หลวงพ่อจงปะ <coughs> หลวงพ่อจาด ใช้พ่อจัดนะคะพี่ ไม่จัดก็จงค่ะพี่ขานะคะไม่รู้อันไหนค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อโบราณนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกุค่ะพี่ขาดูดิคะหนูได้มาอย่างนี้ค่ะพี่นะคะอันนี้หนูได้มาอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่พระกุนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่รูปหล่อพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่ขานี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่หลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะหลวงปู่ทวดนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ นะคะพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขารูปหล่อไอหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆคนไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขานะคะหลวงปู่ทวดขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาค่ะพี่ขาปิดตานี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาปู่โต๊ะข้างในเหมือนฝังตะกรุดค่ะพี่ข้างในเหมือนฝังตะกรุดนะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขา อันนี้ได้มาแบบนี้ค่ะพี่ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะ นะคะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น อ่าสมเด็จปากน้ำนะคะพี่สมเด็จปากน้ำนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาสมเด็จปากน้ำนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นเองนะคะพี่ขาปิดตานี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาปิดตาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาพระปิดตาค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรหุ่มอันนี้หนูไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่ นะคะ อันนี้ก็ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้หนูก็ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะคะพี่ขาได้มาใหม่ได้มาเพิ่มค่ะพี่นะคะเป็นของกุมารทอง กุมารทองหลวงพ่อเตนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะกุมารหลวงพ่อเตพร้อมตลับอย่างนี้นะคะพี่นะคะ พร้อมตลับอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เวลาเปิดพี่เปิดอย่างนี้นะคะ พี่เวลาเปิดพี่เปิดอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ ด้านในก็จะเป็นสภาพอย่างนี้เลยค่ะ พี่ด้านในก็จะเป็นสภาพอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไง อ่า ภาพไม่ชัดยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขากุมารหลวงพ่อตีค่ะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาโอเคนะคะ พี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่สวัสดีค่ะ